ทุกทุกคนนะวันแรกเราพูดกันถึงอรหันต์ วันนี้เราพูดถึงกังหัน ใช่ไหม หันไปหันมา ทุกทุกคนตั้งใจหนีอบายภูมิไว้ ว่าคนทุกคนที่เกิดมาไม่ทำบาปนี่ไม่มีมีไหม คนที่เกิดมาแล้วไม่ทำบาปมีไหม มีเด็กในท้อง โธ่ เกิดในท้องก็ถือเกิดแล้วนะ ไปฆ่าเขาถือฆ่ามนุษย์นะ ว่าคนที่เกิดออกมาแล้วไม่ทำบาปนั้นไม่มี ทีนี้เราจะถือว่าถ้าคนทำบาปต้องไปนรก ก็ไปอบายภูมิ คนทำบุญไปสวรรค์ ถ้าเอากันจริงๆตามนี้จะคนไปสวรรค์ไม่มี มีแต่ไปนรก ฉันน่ากว่าไปมากเขาหน่อย ถ้าเป็นหัวหน้าทีมนะ ก็เพราะว่าเราจะไปสวรรค์ก็ดีจะไปนรกก็ดี มันอยู่ที่จิตตัวที่จะจะตาย คำว่าตายนี่ใช้ศัพท์ตามภาษาชาวบ้านนะ แต่ศัพท์ทางพุทธศาสนาท่านไม่เรียกว่าตาย ท่านใช้ศัพท์การลังกตวา ถึงกาลเวลาที่ต้องไปแล้ว ถ้าตายดีปรนังเขาไม่ได้ใช้กัน ไอ้เวลาที่จิตจะออกจากร่าง เวลานั้นถ้าจิตจับส่วนที่เป็นกุศล ถึงแม้ว่าเราจะทำบาปมามาก เราก็ไปสวรรค์ก่อน ถึงว่าเราจะทำบุญมากแต่เวลาจะออกไปจิตจะออกไปจิตจับส่วนที่เป็นอกุศลคือบาป จิตก็ไปนรกก่อน นี่ที่พระเจ้าทรงแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทเจริญกรรมฐานเจริญสมาธิ ที่เจริญภาวนา ก็ต้องการให้ทุกคนมีความชินในด้านของความดี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่ง
คำว่าฌานคืออารมณ์ชิน
ที่หัวข้อข่าวดังนี้
ชินในด้านนึกถึงความดีเข้าไว้
เสด็จไป
บาปต่างๆที่ทำไว้ท่านบอกบอกว่าจงอย่าตามนึกถึงให้ลืมไปเลย
ประชาธิปไตยประชาชนลาวและ
แต่การลืมบาปนั้นลืมยากนะ
เมื่อบ่ายวันนี้ณท่า
เพราะว่าไม่พยายามนึกถึงเวลาที่จะเจริญภาวนาก็ดีบูชาพระก็ดีเราไม่นึกถึงบาป
เป็นประธานคณะ
ตั้งใจจิตจับเฉพาะพระพุทธรูปข้างหน้าของเรา
สามสิบสี่คน
ตั้งใจจำภาพท่าน
ประชุมร่วม
นั่งหลับตาก็ตามลืมตาก็ตามลืมตาก็ตามนึกถึงภาพท่าน
สภาวะสินค้าที่เกิด
แล้วก็ว่านะโมตัสสะก็ตัดใจเถิด
ภาษีมูลค่าเพิ่ม
ว่าไปตามชอบท่านจะว่าได้
ปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยและบริษัท
เวลานั้นจิตเราไม่นึกถึงบาปที่ลืมบาปไปเสีย
ผู้นำสหรัฐและเกาหลีใต้เรียกร้องให้เกาหลี
ถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆอารมณ์จะชิน
อาวุธนิวเคลียร์
และหลังจากนั้นพอนอนก็ภาวนาพุทโธ
รายละเอียดของข่าว
ให้ใจเข้านึกว่าพุทธเจ้าต้องพุทโธ
นายมีชัยฤชุพันธ์รองนายก
จิตเราไม่ยอมนึกถึงบาป
เปิดเผยแก่ผู้สื่อข่าวที่
แต่ถึงวาระที่ต้องทำบาปไอ้เรื่องการทำบาปที่มันห้ามกันไม่ได้
การกลางกำกับดูแล
เพราะบาป